ขอบคุณครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่มาทำข่าวการแถลงของเราในวันนี้ต่อประเด็นเรื่องข้อกล่าวหาว่าพวกเราอยู่เบื้องหลัง ข้อกล่าวหาว่าต่างชาติอยู่เบื้องหลังก็ดีหรือข้อกล่าวหาว่า นักเรียนนักศึกษาและประชาชนที่ออกมาชุมนุม ต้องการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ดีผมอยากจะชี้แจงอย่างนี้นะครับอย่างแรกที่สุดเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าการแสดงออกของพวกเขา เป็นการใช้สิทธิพลเมือง ซึ่ง ถูกต้องตามกฎหมาย ข้อเสนอของนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนไม่มีข้อใด ที่พูดถึงการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ สิ่งที่พวกเขาเรียกร้องคือเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้เหมาะสมกับยุคสมัย ให้สอดคล้องกับหลักการประชาธิปไตย เมื่อสักครู่อาจารย์ปิยบุตรพูดไปแล้วนะครับว่าเราไม่เห็น การยอมรับถึงการดำรงอยู่ของปัญหานี้ในสภาผู้แทนราษฎรหรือในรัฐสภา ถ้าเราไม่ยอมรับถึงปัญหา มันจะนำมาสู่ ทางออกหรือการแก้ปัญหาร่วมกันได้อย่างไร จะแก้ปัญหาด้วยกันได้ อันดับแรกก็คือต้องตระหนักถึงปัญหาก่อนถูกไหมครับ แต่นี่ไม่มีการยอมรับหรือตระหนักถึงปัญหานี้ถึงข้อเสนอนี้ จากฝั่งผู้มีอำนาจเลย เราเป็นกังวลเหลือเกินครับว่าแทนที่จะยอมรับถึงการดำรงอยู่ของปัญหานี้แล้วแสวงหาทางออกด้วยกันด้วยการพูดคุยอย่างสันติวิธีทางที่รัฐบาลเลือกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา2สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นชัด คือการโหมกระพือความเกลียดชัง ด้วยการใช้ข้ออ้าง ให้ประชาชนเข้าใจผิดว่า กลุ่มคนที่มาชุมนุมต้องการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ เรื่องนี้อันตรายมากครับพี่น้องสื่อมวลชนครับ นี่คือการ ให้ประชาชนเลือกข้าง ว่าจะอยู่ข้างสถาบันพระมหากษัตริย์ หรืออยู่ข้างผู้ชุมนุม อันตรายมาก การชุมนุมหลายครั้งที่ผ่านมาความขัดแย้งหลายครั้งที่ผ่านมาในอดีตเส้นแบ่งของการเลือกข้างมันเบลอมากนะครับ มีทั้งเรื่องเสื้อเหลืองเสื้อแดงมีทั้งเรื่องประชาชนกับเผด็จการ แต่ครั้งนี้ถ้าจะเล่นแบบนี้เส้นแบ่งมีเส้นเดียวเลยนะครับ คือเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ นี่เป็นเรื่องที่อันตรายมากและไม่สมควรที่จะ ทำ สิ่งที่สำคัญคืออะไรครับเมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชังที่มันถูกหว่านไว้ เมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชัง ที่ถูกรัฐบาลหว่านไว้ กำลังเติบโต เห็นข่าวไหมครับ เมื่อวานนี้ มีนักเรียน2 คน ที่ไม่ยืนเคารพธงชาติและถูก ผู้หญิงสุภาพสตรีคนหนึ่งเดินเข้ามาจิกหัวเดินเข้ามาตบเห็นข่าวไหมครับ เห็นข่าวสิ่งที่เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงไหมครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้คืออะไร ผมไม่เชื่อว่าคนที่ทำความรุนแรงเหล่านี้ ถูกจ้างมาผมไม่เชื่อผมคิดว่าเขาทำไปด้วยจิตสำนึกของเขา ซึ่งมันถูกบ่มเพาะมาจากความสร้างให้คนเกลียดชังกัน2 วันที่ผ่านมาในรัฐสภาเห็นอะไรไหมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากฝั่งสมาชิกวุฒิสภา การอภิปรายของพวกเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ผมเชื่อว่าเราสร้างสังคมที่ดีกว่านี้ได้ ด้วยความรู้สึกห่วงใยกันด้วยการเห็นอกเห็นใจกันด้วยการเข้าใจกันด้วยการยอมรับว่ามีประชาชนจำนวนไม่น้อย เห็นว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ ควรจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้กับยุคสมัย แต่เรากลับไม่ฟัง เสียงนี้ด้วยความห่วงใยด้วยความเป็นผู้ใหญ่ด้วยความมีวุฒิภาวะนั่นเป็นสิ่งที่ผมกลัว และนั่นเป็น สิ่งที่ ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าหากพวกเราไม่ช่วยกันหยุดยั้ง เมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชังนี้จะเติบโตกลายเป็นต้นไม้ เมล็ดชังแห่งความเกลียดชังกันนี้จะเติบโตแล้วทำให้การใช้ความรุนแรงต่อผู้เห็นต่างมีความชอบธรรม นะครับดังนั้นเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนเรียนประชาชนที่ ได้ฟังเสียงของผมอยู่อยากให้ทุกคนกลับเข้ามามีสติอยากให้ทุกคนกลับเข้ามาพูดคุยกันด้วยเหตุผล บ้านเมืองเรายังพอมีทางออกได้ อย่าปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชังกันนี้ ให้กับคนรุ่นต่อไปเพราะเมื่อมันเติบโตขึ้นแล้วจะทำกลับเข้ามาให้มันเป็นปกติเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ ถ้าไม่มีคำถามแล้วนะครับผมขออนุญาตใช้ช่วงเวลาสุดท้ายสั้นๆกล่าวถึงเจตนารมณ์ของพวกเรากรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่ที่ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้ว ในการทำงานการเมืองของพวกเราทุกท่านครับพวกเราตั้งพรรคมาด้วยความหวังดีด้วยการเสนอตัวเป็น ทางเลือกให้กับประชาชนในการพาประเทศไทยไปข้างหน้า พวกเราต้องการทำพรรคการเมืองแบบใหม่พรรคการเมืองที่ไม่ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงพรรคการเมืองที่ไม่ทุจริตคอร์รัปชัน พวกเราต้องการทำพรรคการเมืองแบบใหม่ ที่มีคุณภาพเพื่อที่จะดึงศรัทธาของประชาชน ให้กลับมาในระบอบรัฐสภาอีกครั้ง ท่านจำได้ไหมครับก่อนหน้านี้ใครๆก็พูดกันว่านักการเมืองโกงกินใครๆก็พูดกันว่านักการเมืองเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนใครๆก็พูดกันว่า สภา ไม่สามารถเป็นทางออกได้ สิ่งที่เราพยายามจะทำก็คือสร้างพรรคการเมือง ที่ยึดมั่นกันด้วยอุดมการณ์ไม่ใช่ด้วยผลประโยชน์พรรคการเมือง ที่ เอาชนะ ใจประชาชน จากการนำเสนอนโยบายที่ดีไม่ใช่จากการมีเครือข่ายอิทธิพลมีเครือข่ายกำนันผู้ใหญ่บ้านข้าราชการ เราอยากได้พรรคการเมืองแบบนั้นแล้วเราก็สร้างมันขึ้นมา แล้วเราก็ต้องการทำมันอย่างโปร่งใส ผมคิดว่าเจ้าหน้าที่กกต.ในระดับปฏิบัติการสามารถยืนยันข้อเท็จจริงต่างๆเหล่านี้ได้ดีว่าเวลาเราทำบุ๊กของเราหรือเราทำสมุดบัญชีของเราเราทำอย่างโปร่งใสแค่ไหน ผมไปในต่างจังหวัดกกต.จังหวัดหลายจังหวัดก็เอ่ยปากชมถึงการทำงานของพรรคอนาคตใหม่ ในเรื่องการทำพรรคการเมืองที่มันโปร่งใส นี่คือพรรคการเมืองที่เราอยากได้กันไม่ใช่เหรอครับ ผมถามนิดนึง ทุกท่านทราบไหมครับภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ตั้งพรรคการเมืองขึ้นมา มันยากขนาดไหนไม่มีเงินไม่สามารถทำได้เลยนะครับ กฎหมายที่บังคับให้ตั้งพรรคการเมืองโดยต้องมีสาขาพรรค อย่างน้อย 4-5 แห่ง ต้องมีตัวแทนพรรคประจำจังหวัด ถึงจะส่งผู้สมัครสสได้ตัวแทนพรรคประจำจังหวัดต้องมาจากสมาชิกพรรคสมาชิกพรรคต้องจ่ายเงินอีก100 บาท เราตั้งพรรคการเมืองมาโดยตระหนักถึงกฎหมายที่ไม่ได้อยู่ฝั่งเราผู้มีอำนาจที่ไม่ได้อยู่ฝั่งเราบรรยากาศทางการเมืองที่ไม่ได้อยู่ฝั่งเรา เรารู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่เป็นธรรมไม่เป็นคุณกับเรา แต่เราก็ตั้งใจมาสู้ในระบบเพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบเพราะเราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในรัฐสภามันสันติที่สุดมันหลีกเลี่ยงความรุนแรงที่สุดมันอาจจะใช้เวลามากหน่อย แต่มัน เป็นการเปลี่ยนผ่านที่สันติที่สุด การสร้างพรรคการเมือง ที่ต้องมีค่าใช้จ่ายขนาดนี้ เราไม่ต้องการไปขอนายทุนคนไหน เพราะเราไม่ต้องการมีบุญคุณกับใคร มันจึงออกมาในรูปแบบของเงินกู้ท่านจำได้ไหมครับเราพยายามระดมทุนแทบตายเราทำสินค้าออกมาขายไม่มีพรรคการเมืองอื่นทำสินค้าออกมาขายนะครับข้างหลังท่านนะครับ ก็ยังมีร่องรอยของกิจกรรมต่างๆเหล่านั้น พอเราทำสินค้าออกมาขายจะค้าขายออนไลน์ก็ไม่ให้ นะฮะ การหาสมาชิกหนึ่งคนที่ไม่ซื้อมาที่ไม่ได้มีเครือข่ายกำนันผู้ใหญ่บ้านจะหาสมาชิกพรรคสักคนท่านคิดว่า cost of acquisition หรือว่าต้นทุนในการหาสมาชิกหนึ่งคนเท่าไหร่ครับ ไม่ง่ายนะครับจะหาสมาชิกให้ได้เพื่อให้มาเลือกตัวแทนจังหวัด เพื่อมีตัวแทนพรรคประจำจังหวัดถึงจะส่งสสลงได้350 เขตเนี่ยไม่มีเงินเป็นไปไม่ได้เลย ไม่มีเครือข่ายกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไปเกณฑ์คนมาสมัครสมาชิกพรรค แต่เราพยายามทำเพื่อให้ทุกคนเห็นถึงความตั้งใจของเราแต่นี่คือสิ่งที่พวกเราได้รับผมถามว่าเราไม่อยากได้พรรคการเมืองแบบอนาคตใหม่เหรอครับ ต่อให้มีอุดมการณ์แบบอนุรักษ์นิยมก็ได้ เราต้องการพรรคการเมืองแบบนี้ไม่ใช่เหรอฮะ ต่อให้มีอุดมการณ์เสรีนิยมมีอุดมการณ์สังคมนิยมมีอุดมการณ์อนุรักษ์นิยมหรืออุดมการณ์อนุรักษ์นิยมสุดโต่งด้วยซ้ำแต่อย่างน้อยที่สุดเราอยากได้พรรคการเมืองแบบนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นผมฝากเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับว่า เรายืนยันในเจตนาที่ดีในการสร้างพรรคการเมืองของเรา เรายืนยันในเจตนา ที่จะสร้างพรรคการเมืองที่โปร่งใสตรวจสอบได้ที่สมาชิกพรรคมีส่วนร่วมสมาชิกพรรคร่วมเป็นเจ้าของมากำหนดนโยบายมากำหนดทิศทางของพรรคทิศทางของประเทศไปด้วยกัน สิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนที่สุดอาจารย์ปิยบุตรได้แถลงไปแล้ว ถึงความไม่เป็นธรรม แต่ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ยังยืนหยัดอยู่ข้างเราที่ยังคอยให้กำลังใจเราพลังใจจากพวกท่าน เป็นสิ่งที่ค้ำยันพวกเราให้เดินต่อไปให้สู้ต่อไป ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนจริงๆ ที่ไปไหนเข้ามาจับมือให้กำลังใจที่ไปไหนหยิบยื่นดอกไม้ให้หยิบยื่นอาหารหยิบยื่นน้ำให้กับพวกเรา นี่ต่างหากที่เป็นสิ่งที่ทำให้เราท้อถอยไม่ได้ทำให้เราหยุดไม่ได้เพราะเรารู้ว่ามีประชาชนอีกหลายล้านคนข้างนอกนั่นที่รอคอยการเปลี่ยนแปลงแล้วเขาฝากความหวังไว้กับเรา สิ่งที่เกิดขึ้น หยุดยั้งเราไม่ได้ เป็นเพียงเศษหินในรองเท้า ทำให้เรารู้สึกเสียสมาธิ ทำให้เรารู้สึกเสียเวลา แต่เรายังก้าวหน้าต่อถึงแม้ว่า อิสรภาพของพวกเรา อาจจะมีเวลาที่จำกัด เราอาจจะเหลืออิสรภาพ ข้างนอกที่จำกัด แต่มีคนกล้าหาญกว่าพวกเราคุณมองหน้าอานนท์สิครับ คุณมองหน้ารุ้งปนัสยาสิครับคนเหล่านี้ไม่ได้กล้าหาญนะครับไม่ได้กล้าหาญกว่าพวกเราหรอครับคนเหล่านี้ไม่ได้ยืนหยัดต่อสู้ในสิ่งที่ถูกต้องให้กับสังคมหรอครับ ดังนั้นถ้าเรายอมแพ้ตอนนี้เราจะตอบคนพวกนี้ว่ายังไงเราจะตอบ ใบหน้าของกลุ่มคนที่ มีอายุน้อยกว่าเรา มีต้นทุนทางสังคมต่ำกว่าเรา แต่เขายังยืนหยัดกล้าหาญได้ขนาดนี้ถ้าเราหยุดวันนี้ถ้าเราท้อถอยวันนี้เราจะตอบพวกเขาได้ยังไง นะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนอีกครั้งและผมยืนยัน พร้อมกับกรรมการบริหารที่วันนี้อยู่กรุงเทพและมาแถลงข่าวร่วมกันพวกเรายืนยันว่าพวกเราจะเดินหน้าต่อไปในเส้นทางนี้อย่างหนักแน่น ไม่ท้อถอยคดีความต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราจะหยุดยั้งเราไม่ได้จะไม่ยอมให้คดีความต่างๆเหล่านี้ เป็นเงื่อนไขในการเจรจาเป็นเงื่อนไขในการลดทอน การทำงานของเราลดทอนข้อเรียกร้องทางการเมืองของเรา เรายืนหยัดที่จะยืนอยู่เคียงข้างประชาชนเพื่อสร้างประเทศไทยที่มีประชาธิปไตยเพื่อสร้างประเทศไทยที่คนทุกคนเท่าเทียมกัน นั่นคือพวกเรานั่นคือคณะก้าวหน้านั่นคืออดีตกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ